ฉันรักเมืองไทย
สินเชื่อเพื่อ SME จากธนาคารกรุงไทย ว้าว ครั้งแรกเลยครับ
เหรอคะ
เป็นครั้งแรกของแอนดี้ครับในการที่ล่องอยู่ในแม่น้ำปิงครับ ไม่เคยเลย
ไม่เคยเหรอคะ
ปกติเวลามาเชียงใหม่เนี่ย ก็จะอยู่แค่ตรงเนี่ยริมอยู่ตรงนี้แค่นั้นเองนะฮะ ไม่เคยลงมาอยู่บนน้ำแม่น้ำปิงเลยแต่ความรู้สึกนี้ผมว่าต้องบอกว่าอิจฉาคนเชียงใหม่นะ
เหรอคะ
เอ้าก็ต้องอิจฉาพี่เหมือนกันแหละ
เหรอ
ที่ได้มีโอกาสมาสัมผัสอะไรแบบนี้ลงมาบ่อยไหมครับอย่างนี้
จริงๆบ่อยเหมือนกันเวลาเพื่อนๆมาจากเมืองนอกหรือเพื่อนคนกรุงเทพมาก็จะพามาเหมือนกันค่ะเพราะว่ารู้สึกเหมือนพักผ่อนเราจะเห็นชีวิตคนที่อยู่ติดกับแม่น้ำนะคะเห็นคนตกปลาเห็นคนปลูกผักด้วยค่ะบนแม่น้ำนะคะถ้าจะขึ้นแม่น้ำปิงก็จะเห็นอีกนะคะเราเห็นเด็กๆออกมาว่ายน้ำตอนเย็นนะคะเราจะเป็นลุงคนแก่ๆจะนั่งตกปลาอยู่นะคะ
ใช่ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เชียงใหม่ครั้งนี้เป็นประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับผมเลยนะ
เนาะดีค่ะ
อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้คือ
ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ได้ล่องอยู่ในแม่น้ำปิง
ค่ะ
ปกติจะยืนอยู่บนสะพานแล้วมองลงมานะครับแล้วก็ตามไปถึงอาหารทำอร่อยมากและขอบคุณสำหรับ
ค่ะ เพราะว่าทำเองใช่ไหมคะต้นอร่อย
การ ถูกต้องสุดท้ายแล้วผมอยากจะ ถามคุณเอเนครับ
ค่ะ
24 ปีแล้วอยู่เมืองไทย
ค่ะ
ไม่ได้ไปอยู่ที่ประเทศอื่นเลย
ไม่ค่อยไปอยู่ที่อื่นเลยค่ะ
เบื่อไหม
ไม่เบื่อเลยค่ะ เพราะว่ารักเมืองไทยจริงๆนะคะ
อะไรครับอะไรที่ทำให้คุณต้องอยู่ที่นี่ และครอบครัว
จริงๆเพราะในหลวงนะคะ ในหลวงก็ ท่านก็เหมือนเป็นพ่อของคนไทยทุกคนนะคะ
ครับ
เราสอนให้สิ่งที่แบบดีๆหลายอย่างนะคะจริงๆที่ฟังท่านในหลวงพูดส่วนมากจะชอบฟังวันเกิดนะคะ ในหลวงจะพูดอะไรให้คนไทยทุกคนฟังนะคะใช่ไหมคะ
อ๋อ ถูกครับถูก
ค่ะชอบฟังนะคะ
อื
เราทุกปีก็จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆต้องเก็บไว้ที่ต้องคิดนะคะ
ม
เรื่องแรกที่คนไทยทุกคนอยากคิดก็เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเราก็ต้องอยู่เราก็มีอะไรก็เราก็อยู่ได้ไม่ต้องมีมากกว่านั้นใช่ไหมคะมีมากเกินไปก็แบ่งให้คนอื่นก็ได้ค่ะ
ถูกต้องเลย
นะคะ
แล้วอย่างนี้แล้วต้องการอะไรอีกครับ ถ้าจะอยู่ในเมืองไทย
จริง จริงๆไม่ต้องการอะไรแล้วค่ะเพราะว่าเป็นคนไทยแล้วมีบัตรประชาชนแล้วค่ะ
ฮะ มีบัตรประชาชนแล้วเหรอครับ
ค่ะ มีแล้วค่ะมีแล้วค่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
5 ปีค่ะ
5 ปีที่แล้ว
5 ปีค่ะ ขอตั้ง9 ปีค่ะ
9 ปี
ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมทนรอได้ขนาดนั้นนะฮะ
เพราะว่าอยากรอค่ะค่ะแล้วได้วันเกิดพระเทพด้วยค่ะอันนั้นประทับใจมากอันนั้นดีมากเลยค่ะ
โอ้โห แล้วได้มาแล้วรู้สึกยังไงครับ
เราเหมือนรู้สึกเป็นคนคนหนึ่งในประเทศไทยแท้ๆดีใจมากเลยค่ะ เราพยายามเป็นลูกดีๆของในหลวงด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราคงจะทราบกันแล้วนะครับว่า คุณแอนเน็ตรักเมืองไทย
ใช่ค่ะ
แล้วคุณล่ะครับ รักเมืองไทยแล้วหรือยัง หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจร่วมกิจกรรมกับทางรายการฉันรักเมืองไทยง่ายนิดเดียวครับเพียงส่งคลิปชาวต่างชาติที่สื่อถึงการรักเมืองไทยโดยไม่จำกัดรูปแบบความยาวไม่เกิน1นาทีส่งคลิปวิดีโอนั้นมาที่ www.facebook.com/ฉันรักเมืองไทย
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา
คลิปไหนโดนใจได้คัดเลือกออกอากาศรับไปเลยครับเสื้อจากทางรายการ และนี่คือคลิปที่ได้คัดเลือกออกอากาศโดยจะรับเสื้อยืดจากทางรายการฉันรักเมืองไทยไป1รางวัลครับ
เรไร ร้องดัง ฟังว่า เสียงเจ้าที่คร่ำครวญหาจำเอ๋ยช่วยพากระซิบข้างกาย ข้า ยังคอยอยู่ไม่นาย ไม่เลือนห่างจากเคลื่อนคลายคิดถึงไม่ไหวเมื่อเราจากกัน
โอ้นี่เป็นธูปสมัยก่อนนะ
ใช่ค่ะ นี่ถึงตลาดแล้วนะคะ
เอ้าอยู่ไหนฮะ
นี่จะซื้ออะไรดีคะ
โอ้โห
จะซื้อทีละลึกใช่ไหมคะ
ผมก็นึกว่า จะซื้อของที่ระลึกจากที่นี่ไป
ซื้ออะไรคะผลยิ้มให้ด้วยค่ะ
คุณป้าครับคุณป้าเท่าไหร่ครับ
เจ้า 5 บาทเจ้า
โอ้โหวิ่งเลยนะครับถ้าเขาพูดออกมา5
<laughs>
บาทเจ้าเนี่ย นี่ออนที่เมื่อก่อนนี้เขาจะขายกัน
ใช่ค่ะ
ตามเข่งตามถาด
สมัยนี้ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันค่ะ
ยี่ฮ่า